เป็นอีกวันหนึ่งที่สดชื่นแจ่มใสแต่วันนี้มีฝนพรมลงมาตามปกติของฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนของช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกาธันวานี่ ของภาคใต้เป็นคือฤดูฝนที่แท้จริงนะคะ ฝนตก ระยะเวลาห่างกันก็ประมาณสัก15นาทีแล้วลงเม็ดใหม่นะคะแล้วก็ลงไปอย่างนั้นประมาณ10นาที อ่อนตัวลงแล้วก็มาเพิ่ม หนักขึ้นนะคะบางทีก็หนักตอนใกล้จะอ่อนตัวนะคะแล้วมันก็หายไปเลย หายไปแล้วก็กลับมาใหม่ เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติที่ ภาคใต้วันนี้วัน เป็นอีกวันหนึ่งที่ ฝนตกตั้งแต่ เมื่อน่าจะเกิน10วัน7วันที่ผ่านมานะคะเป็นระยะระยะแล้วก็ เหมือนกับว่ากระจายกระจายไปไม่เม็ดหนักแต่ว่าวันนี้ลงเม็ดหนักนะแล้วก็นาน คิดว่า บางแห่งที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะน่าจะมีน้ำท่วมนะคะที่ Koh Phangan นี่พื้นที่ราบลุ่มก็คือแถวแถวถนนเส้นกลางในหรือเส้นริมที่อยู่แถวหน้าอำเภอนะคะแล้วก็ถนนตรงคลองลำคลองของศรีธนูนะ รถเล็กอาจจะเข้าวิ่งไม่ได้เนาะก็ยังไม่มีผู้คนมากมายก็เฉพาะผู้คนที่ยังอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านของเรานะแต่ว่าลมในทะเลไม่มีนะคะ มากันแบบนิ่งนิ่งหยุดหยุดลมไม่มีกระดิกใบไม้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นความ สวยงาม แล้วก็ เป็นภาพที่เราจัดมาโดยการไปเดินเที่ยวอยู่หลายวันนะคะแล้วก็ไปมันบ่อยๆเพื่อให้ กล้ามเนื้อขาของเรา แข็งแรงนะคะหลังจากที่หยุดมา2ปี ไม่ค่อยได้ทำงานหนักน้ำหนักของเราขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะคะ ประมาณว่าอยู่ในสถานที่ที่ธรรมชาติฟื้นฟูมากๆนะคะเป็นช่วงฤดูฝนของภาคใต้แล้วทำให้เราได้เรียนรู้การอยู่กับธรรมชาติเตรียมตัวพร้อมนะคะว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกพอฝนตกแล้วเราควรจะเตรียมตัวแบบไหนนะคะ ช่วงสำหรับคนที่อยู่ในพื้นลุ่มนะคะน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าฝนตกนิ่งๆ 2-3 วันนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สวยงามที่สุดก็คือน้ำตกที่ Koh Phangan มากันสวยมากแน่นอนเลยค่ะแล้ว วันต่อไปจะนำภาพสวยๆงามๆมาส่งแต่ละชายหาดที่ไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าหากว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี่จะทำให้เราได้ มีกำลังใจในการทำงานและการจะถ่ายภาพมาให้ดูเนาะ ตอนนี้ช่วงขณะนี้ของ ช่วงที่ได้คุยกันนี่ก็คือ Koh Phangan ติดเชื้อประมาณ100กว่าคนนะคะเกือบ200คนแล้วนะคะ ถ้าผลตรวจของ ATK Positive มี100คนนะคะ แล้วก็รอการยืนยัน ที่คน บอกว่าป่วยเนี่ยก็คือติดประมาณ อย่างถ้า 1,000 คนยังไงก็มี900คนกว่าๆนะคะหรือว่า800กว่าคนประมาณนี้เนาะแต่นี้ในจำนวน100จำนวนที่ตรวจออกมานี่300กว่าคน ก็มีทั้งคนไทยนะคะคนไทย ก็ติดนะคะต่างชาติก็ติดนะคะ เชื้อผลของมันออกมาเนาะแล้วก็ต่างชาติพม่าเนี่ย ก็มี29คนนะคะอีกวันแรกๆนู้นมีผลของคนไทย6คนนะคะ ก็รายงานกันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสรุปแล้ว ทั้งมากมายนะคะหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่แน่ใจว่าทุกคนทำไมไม่ได้ควบคุมตัวเองอันนี้เราก็ จะไปตัดสินหรือด้อยค่าของคนที่ป่วยไม่ได้นะคะเพราะว่า เราจะต้องรัดกุมที่ตัวเราเองด้วยเนาะ มันเป็นอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังอยู่อย่างรัดกุมแจกับตัวเราเองนะคะเดี๋ยวนี้ใส่หน้ากากประมาณ 4-5 แผ่นแล้วนะคะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะทำให้เรารู้สึกว่าลมหายใจเรานี่ใบหน้าเราก็ไม่ปะทะลมมากเนาะครีมกันแดดก็ไม่ต้องใช้บ่อยแล้วนะคะไม่เหมือนสมัยก่อน เราคิดว่า ครีมกันแดดมันไม่เปลืองเลยนะคะช่วงที่ตั้งแต่ใส่หน้ากากมาเนี่ย ความสวยงามของทะเลกับความตื่นตระหนกน่าตกใจของการเจ็บปวดป่วยไข้ของผู้คนด้วยการเป็นโรคระบาดระยะ อัมพฤกษ์อัมพาตของประเทศของโลกเราเนาะ มันสร้างความ เขาเรียกว่าการคิด การทบทวน ในการใช้ชีวิตปัจจุบันของเราว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ ทีนี้ผลของการที่เราได้เริ่มต้นที่จะอยู่กับความเป็นจริงได้ยังไงเราก็จะต้องเดินทางดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ การที่เรา มัวแต่มานั่งท้อแท้ท้อถอยแล้วเราเองนะคะเป็นที่พึ่งของตัวเราเองไม่มีใครช่วยเราได้เลย เราต้องเดินไปกับสังคมเขาให้ได้เราจะต้องยืนอยู่ยืนหยัดให้ได้นะคะในเมื่อเราเป็นชีวิตที่เหลือแล้วเนาะ ไม่ถูกเชื้อโรคพาเอาไปไม่ถูกไม่ปิดชีวิตเรา เราพยายามต่อสู้กับมันอยู่แล้วอย่างสุดฤทธิ์นะคะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเราจะไม่ด้อยค่าใครทั้งสิ้นเนาะ ขอให้ทุกคนเพื่อนของเราผู้ชมของเรา FC ของเราทุกคนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็อย่าลืมนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือหมั่นล้างหน้าให้บ่อยนะคะที่ตาของเราอย่าไปใช้มือที่ไม่สะอาดไปเช็ดมันนะ ต้องล้างมือก่อนที่จะจับใบหน้านะคะไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เราเจ็บปวดป่วยไข้มากง่ายมากขึ้น และ มือของเราเนี่ยหมั่นล้างให้ได้นะคะตลอดเวลาเลยจะยิ่งดีเลยนะคะถ้าเรามีโอกาสพอไปจับสิ่งใดสิ่งหนึ่งพักเดียวเราก็ไปกด เอาทั้งแอลกอฮอล์หรือว่าเจลล้างมือนะคะ กดไว้เรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งเข้าห้องน้ำก็ล้างมือทุกครั้งเลยนะคะมันจะได้ไม่สะสมเชื้อโรคที่มันลอยมาตามอากาศนะจากลมหายใจทั้งปากและจมูกนะคะ การที่เราดึงลมหายใจเข้าแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อชีวิตเราเลยนะคะเหมือนกับ เราจะต้องปรับตัวกับการอยู่กับอากาศที่เป็นพิษ แล้วสร้างมลภาวะให้ปอดของเรานี้มีปัญหากับชีวิตของเราด้วยนะ ความเป็น ไปของการใช้ชีวิตของแต่ละคนแต่ละ ท้องถิ่นนะคะ ยิ่งช่วงจังหวะฤดูฝนมาแบบนี้นะคะน้ำก็ท่วมเราก็ต้อง ดูแลส่วนที่เราจะทำให้ ความ ราบรื่นเกิดขึ้นกับ ธรรมชาติรอบๆตัวเราให้ได้นะ อะไรที่มันติดขัดเราแก้ไขได้ไวมันก็จะดีขึ้นไปเองนะคะถ้าเราไม่แก้ไขมันก็จะเป็นปัญหาสะสมนะ ความเป็น สิ่งที่ ธรรมชาติพาให้ เราได้เรียนรู้ทั้งแล้งทั้งฝนนะคะฤดูของแต่ละฤดูเนี่ยมันไม่ได้ ทำให้เรา ไม่เรียนรู้สักเรื่องเดียวนะคะ หากเราเรียนรู้มันแล้วปรับ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองเนาะ ถ้าเราไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงมันก็จะเกิดขึ้นทำให้เรานั้นรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นผลกระทบต่อเราเนี่ย มันไม่ได้ เป็นสิ่งที่ แก้ไขไม่ได้นะคะ ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นเราต้องแก้ไขไปตามเหตุการณ์มันนะ จะไปแก้ก่อนก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะเกิดมาแบบไหนหนักหรือเบาเนาะ ทำให้มันเป็นปกติในความจริงความเป็นไปได้นะคะ สิ่งที่มันเป็นไปได้มันย่อมแก้ไขได้อยู่แล้วนะคะแต่อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องไป คิดหรือไปทำความตื่นตระหนกล่วงหน้าไม่ถูกต้องนะคะจะสร้างความ ไม่เป็นธรรมชาติไม่เป็น ความที่เรา ยกเลิกหรือแก้ไขตัวเราเองไม่ได้อย่างนั้นมันไม่ควรทำนะมันหนักใจเราเปล่าๆวางมันลงนะคะ ถ้ามันหนักใจเราก็วางมันลงแล้วก็ ค่อยกลับย้อนขึ้นมา แก้ไขมันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ คือไม่มีอะไรที่เราจะ ขึ้นสูงสุดแล้วไม่ลงต่ำนะคะมันยังไงมันก็ จากสูงที่สุด ไฮที่สุดมันก็จะลดลงมาตามลำดับเหมือนกับการที่กำลังเชื้อโรคกำลังระบาดอย่างรุนแรงเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้ว คอมเมนต์ไว้นะคะ